สวัสดีจ้าเด็กๆที่น่ารักของคุณครูนะคะ เห็นหน้าตาแบบนี้ใช่แล้วค่ะ มีแต่ครูกุ้งคนเดียวนี่แหละค่ะ อ่า เป็นคุณครูประจำชั้นเด็กๆนี่แหละค่ะ เจอกันทุกวันทุกวันนะลูกเนาะ ไม่รู้ใครจะเบื่อใครล่ะลูกเอ้ยนะ อ่ะวันนี้นะคะเด็กๆเราไปเรียนกันเลย ไปเลยค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้ทำแบบฝึกหัดกันแล้ว อ่าวาดรูปหน้าแมวแล้วก็ระบายสีทำเป็นหน้ากากนะคะ นี่เด็กๆจะได้วาดรูปแล้วนะคะ วันนี้ผ่อนคลายนิดนึงนะคะ หน้า สี่สิบเจ็ด วาดเป็นหน้ากากแมวนะจ๊ะ ให้เด็กๆดูตัวอย่างในหน้าเล่มนี้ได้นะคะ หน้ากากแมวเป็นยังไงอ่าหน้ากากแมวเป็นยังไงคะ ก็ต้องเป็นรูปแมวหน้าแมวสิลูกใช่ไหม <laughs> อ่ะ ไหนล่ะ นี่ไงหน้ากากแมวหน้าเท่าไหร่ลูก หน้าที่หกสิบสามหน้ากากเมียวเมียวนะคะ ต่อไปค่ะ ทักษะภาษาไทยให้เด็กๆเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดหัวกลมๆตัวเต็มบรรทัดหน้าสี่สิบแปดนะลูกนะ ต่อไปค่ะหน้าสี่สิบเก้านะลูกนะ ให้เอาคำในกรอบสีฟ้ามาเติมนะคะ ให้เด็กๆสามารถดูในบทที่สิบเอ็ดได้นะลูกนะบางคนอ่านไปอาจจะลืมเนื้อหานะคะเด็กๆก็เอาเล่มนี้ขึ้นมา เปิดคู่กันทำกับเล่มสีม่วงนะคะ อ่ะไม้ตีฆ้องพวงมาลัยนักท่องเที่ยวและระบายสี เอามาเติมนะคะให้เรียบร้อยให้ถูกต้อง ช้างแสดงในงานเพื่อต้อนรับใครนะคะ ตอบช้างแสดงในงานเพื่อต้อนรับจุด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  นักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะข้อสอง ใบโบกส่งอะไรให้ประธาน ตอบเองนะจ๊ะให้เด็กๆดูในนี้นะ ข้อสามใบบัวส่งอะไรให้ประธาน ครูกุ้งมีคำตอบอยู่แล้วในใจแล้วแหละลูกแต่ครูกุ้งไม่อยากบอกให้เด็กๆครูกุ้งอยากให้เด็กๆเปิดเอง อืมรู้แล้ว ใบให้นิดนึงว่าใบโบกเป็นช้างตัวผู้ ต้องถืออะไรสักอย่างที่เหมาะกับช้างผู้ชายช้างตัวผู้ ใบบัวเป็นช้างตัวเมียนะคะ ใบบัวน่าถืออะไรให้ประธานที่แบบว่าเหมาะสำหรับผู้หญิงผู้หญิง เหมาะสำหรับช้างตัวเมียลูก นะคะต่อไปค่ะข้อสี่ภูผาและใบโบกช่วยกันทำอะไรคะ รักระระบายสีนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปจ้า ให้เรียงลำดับเหตุการณ์นะคะแล้วก็วาดรูปด้วยนะคะ วาดรูปอะไร เขียนเลขเรียงลำดับตามเนื้อเรื่องแล้วเลือกวาดอ่ะเอาวาดรูปอะไรก็ได้นะคะอยู่ในบทนี้รูปบทที่สิบเอ็ดช้างน้อยน่ารัก วาดรูปอะไรก็ได้ค่ะ นี่วาดรูปประธานตีฆ้องเปิดงานก็ได้ หรือวาดรูปใบโบกถือไม้ตีฆ้องก็ได้ หรือวาดรูปใบบัวโยกตัวม้วนงวงใส่ปาก หรือวาดรูปรูปช้างระบายสีก็ได้นะคะ หรือวาดรูปคนดูปรบมือเมื่อลูกช้างแสดงจบก็ได้นะลูกนะ เอาเลือกมาหนึ่งรูป นี่ในห้าในห้าอันที่ครูกุ้งพูดไปแล้วนะคะ เลือกมาหนึ่งอันที่หนูจะวาด นะคะ ต่อไป หน้าห้าสิบเอ็ดก็ไม่ยาก เลือกคำ โยงให้ตรงกับภาพอ่ะผู้พาคือใครให้โยง งวงคืออันไหน หางช้างคืออันไหน อันไหนโบ อู้โบ น่ารักจังเลย ถังสีอยู่ไหนโยงไป แปรง แปรง ไม่ใช่แปรงสีฟันนะลูก แปรงที่มันใช้ทาสีนะคะ แล้วก็ลูกช้าง ลูกช้างคือใคร ลูกช้างมีสองตัวโยงได้สองเส้นเลย แล้วก็กระดาษจ้า โยงนะคะ เอาไม้บรรทัดโยงนะลูกนะ ต่อไปหน้าหกสิบสองไม่ยากเลยนะคะ เลือกคำใต้ภาพให้ถูกต้อง มีคำว่าปรบมือ ขอบคุณ พวงมาลัย แล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ อ่ะ อันนี้ หน้าห้าสิบสามให้เรียงตัวอักษรในตารางให้เป็นคำที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าตัวอย่างนะลูกเขาเอาตัวอักษรลูกสลับกันหมดไปหมดเลยลูก สลับ สลับกันแล้วมันอ่านไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ เด็กๆมีหน้าที่เอาตัวอักษรเนี่ยลูก มาเรียงใหม่ให้อ่านรู้เรื่องนะคะอ่ะอย่างเช่นคำนี้ ยอยักษ์สอเสือวอแหวนมอม้างองูสระอาอ่านว่าอะไรคะลูก อ่านไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมอ่านได้แค่คำว่าสวมสวมอะไรสวมงาเหรอลูก อืมไม่รู้เรื่องนะคะเพราะฉะนั้นเอามาเรียงใหม่ เป็นคำว่าสวยงามค่ะสออัวยอสวยงออามองามนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าอะไรดีลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกยอยักษ์วอแหวนสระอา ยาว อะไรคะนี่พราด โมง ประธานแล้วก็ ระเบียบนั่นเองนะจ๊ะเด็กๆเขียนลงให้ถูกต้องตรงช่องนะคะ อ่ะงานในวันนี้หน้าสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เจ็ดหน้า ไม่เยอะลูกแค่แค่เขียน ไม่เยอะค่ะแล้วก็โยงเส้นนะลูกนะแล้วก็จะมีให้วาดรูปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะมีเพียงเท่านี้นะจ๊ะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีนะคะบ๊ายบายจ้า